น้องมื้อนี้ก็นะครับให้คุยเรื่องกับพามาทายงัวต่อครับมีเวลานะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปรอเบิ่งราคางัวครับวันนี้นะครับ ราคาวัวนะครับ โอ้ยไปได้บ่เนาะวันนี้เนาะ สวัสดีครับผม <laughs> บ่ได้มาเลาะโดนเรื่องนี่ ผมขอราคาแต่ละตัวนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาต ผม พี่ยังน้องมันจำชื่อบ่ได้นะ
พี่นางค่ะ พี่ตีก็ได้ค่ะห้อยตีบ้านบางยาจ้ะ
นั่ง อยู่ตีเนาะ อ๋อบางอย่างอยู่น้องบัวพี่เนาะมันบ่
น้องว่าซ้อค่ะน้องบุ
น้องซ้อเนาะโอเคไอ้อ๋อผมขอแต่ราคาแต่ละตัวเนี่ยเอามาจากตัวครับมื้อนี้
จ้ะ มา7 โตพี่
ขออะไร
8 โตกับง้อหน่อยค่ะบัดใด
เอาอะไรตรงนี้ครับ
เอาแม่นี่ก่อนค่ะตัวนี้เปิดไว้ที่38,500ค่ะ
ครับผม 38,500ครับผม
ใช่ค่ะนี่นะลูก อันนี้แม่นางค่ะ
แม่นางครับผม
อันนี้ก็38,500เหมือนกันค่ะ
อ๋อสองตัวแล้วเนาะราคาซ้ำกันนะครับผม
จ้า ซุมนี้จะเป็นง้อเนื้อดอกค่ะง้อเลี้ยงก็ได้ค่ะ
งวดเนื้อ อ๋อเลี้ยงอะไรเนาะ
ไอ้เปิดไว้อันเจ้า6,500ค่ะมี3ตัวพี่
แต่ดำนี่บ่
โมเมนค่ะ ตัวนี้ตัวแม่นางแล้วก็อีเหลืองข้างหลังค่ะ
อ๋อตัวนี้ อ๋อราคาเท่ากันเลย
แล้วก็ตัวดำค่ะ
อ๋อตัวดำคือ265เนาะ
จ้าใช่ค่ะ
นะครับ นี่นะครับหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็สองตัว
15,500บ่พอง้อหน่อย
นะครับนี่ สามตัวนะครับตรงนี้ครับพี่น้องนะครับสี่ตัวนะครับ
15,700 จ้า
265นะครับ
แต่แบบก้นดีทุนหน่อยค่ะ
ไหนครับมา
ทุนน้อย
ชุดน้อย
15,700ค่ะ
175เนาะ
จ้า
โอ้โอเคครับผม
ง้อแม่ได้ค่ะ
แม่นมาเนี่ย
จ้าง้อแม่พร้อมนี่ค่ะ ตัวนี้
นี่ครับพี่น้อง
งัวน้อยทุนน้อยค่ะ
เป็นงวดน้อยนะครับผม ทุนน้อยนะครับนี่
จ้า
175 นะครับผม
ทุนน้อยทุนน้อยค่ะ
พี่ผมขอเบอร์โทรนะครับ
062ค่ะ
ครับผม
557ค่ะ
ครับผม
5627ค่ะ
อ๋อได้พี่
แม่นางอีกตัวนึงค่ะแยกลูกแล้วค่ะตัวหันจ้า
อ๋อแยกลูกแล้ว บ่มันบ่ ราคาอะไรครับพี่
38,500 ป๋าต่อรองได้
32,900เนาะ ต่อรองได้
จ้า
ตอนนี้ตัวเนาะเอาไว้ง่ายซะนะครับ นี่มีแต่ตัวงามนะครับผม
ค่ะ
เอาพี่ประมาณขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บพ่ออย่างนะครับผม
ครับผมมันได้งัวมาครับเมื่อนี้ครับ
ได้งัวมากเนาะเอาราคาเลยครับพ่อตัวนี้
ครับ ราคา34,000ครับ
34,000นะครับเป็นภูแล้วเนาะ
ครับ
โอ้นะครับ 34,000นะครับ
ราคาย่อมๆครับ <laughs> ครับ
34,000ที่พ่อขอเบอร์โทษนะครับผม
092
ครับผม
440
ครับผม
660
5660
ครับ
มาได้วันไหนพ่อ
มาตาทางกูแก้วล่ะครับ
โอ้พ่อแล้วเนาะโอ้กันได้เยอะโอเคครับผม
ครับ ผมเคย ลงยูทูบกับกล้วยผมได้ขายย้อนครับผมได้ขายเยอะ
โอ้ ได้ขายเงินบ่โอ้ขอบคุณครับผมเอามัน อันนี้เขาได้3 4 5บ่
ครับ
นะครับนี่ ถูนะครับนี่
34,000ครับ
ผมก็บ่เก่งทางงัวพ่ออัน
ครับราคาย่อม
จักปีจักเดือนแล้วพ่อนี่
ประมาณปี2 เดือนแหละครับ ครับ
3 4 5เนาะพ่อเนาะ
ครับ
รถได้หลายบ่นี่
ก็ลดได้หลายเติบแล้วครับ
อ๋อโอเค
<laughs> ครับครับ
นะครับ โทรหาพ่อเพิ่นโอ้ลงเพื่อได้ขายอยู่เนาะมื้อเนาะโอ้
ครับผมได้ขาย
โอ้มันหมานเลย
ทางกาฬสินธุ์เขาเจ้าโทรมาซื้อ
เพิ่นเบิ่งคลิปเนาะเอาโอเคมาขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับถามราคาให้ได้ครับพี่น้องเด้อนะครับผมก็มีแต่ตัวงาม
ครับ ครับ
นะครับ พ่อมีงัวบ่
เอามีเงินนี่ฟ้ามาเนี่ยงัว
บ่มีแล้วเงินน่ะแต่สิมา
ขันถือเงินขึ้นไปเฮียนไปซาดบรรณาบกครบเด้ขันถืองัวไปมีขี้เบียกกำได้แล้วดิ
เอาอีพ่อบ่นี่ เอาราคาอะไรพ่อนี่
โอ้ยแม่กับลูกอยาก37แต่ว่ายังต่อได้สบายใจ
เด้ล่ะแม่ลูกเลยเด้
นั่นเนี่ย ซื้อแม่แถมลูก
อ๋อ เด้
ขายแล้วขายแล้วมีตัวนั้น 4,000 นะ
ลูกผู้ลูกแม่นี่พ่อ
ล
ลูกูผู้
กผู้
ลูกผู้เนาะพ่อเนาะ เท่าไหร่กับราคาน่ะ
37
37เบอร์โทรนะพ่อเบอร์โทร
ไป เบอร์เธอ085
ครับผม
008
ครับผม
4575
4575เนาะพ่อยังครับ
ครับ เสี่ยง
พ่อเชียง
ครับ
บ้านไหนพ่อ
ดงย่าง
ดงย่าง375บ่
37
37โอ้นี่นะพี่น้องเป็นโคตรแม่ลูกครับผม พอไปซื้อ375นะครับผม เอาไปรอต่อครับวันนี้ เดี๋ยวเนาะเจ้าของกล้วยเพิ่นมัน มีเจ้าของมาครับเดี๋ยว ไม่ใช่บ่อ๋อผมขอถ่ายคลิปนะครับ เอาเย่ขอราคาตัวนี้นะ
ว่าไปหาหมื่นไหมจ้า
50,000
จ้า
นะครับผม ผูนะผูแม่เนาะ
ตัวแม่ม่านแล้วจ้า
แม่นะครับ ท้องเหรอครับพี่
ท้องแล้วจ้า
อ๋อ แม่มันนะครับท้องจักเดือนแล้วครับเย่แม่มัน
ท้องได้6 เดือนแล้วจ้า
6 เดือนแล้วนะครับ50,000นะพี่น้องได้นี่ตัวนี้นะครับ สูงเตือนอยู่นี่นะครับ สูงเลยนะครับ พี่ผมขอเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร
081
ครับผม
769
ครับ
0308
0308พี่ยังครับ
พี่วาดจ้า
พี่สุรัตน์
วาด
พี่วิวัฒน์มาจากบ้านไหนเย่
มาตาหนองหานจ้า
น้องหานคุณบ่เอาคนมาเย่ขอบคุณครับมาจากตัวกับพ่อมาเนี่ย
สองตัว
สองตัวตัวนี้นะพ่อนี่บ่
นี่อีขาวจ้อยครับบักแดงน้อยนี่
อ๋อแดงเอาแดงหน่อยพ่อเลยราคา
ราคา20,000กว่าเนี่ย22,500
22,500 นะครับแดงหน่อยนี่คือ22,500นะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
ที่ข้าวเลยพ่อ
อีขาว27,000
27,000
แม่น
ท้องบ่ท้องบ่
บ่ยังบ่ท้อง
ยังบ่ท้องนั่นบ่
ยังบ่ท้องหากเอาลูกออกนม
สอง หางโดกนุ่มนะครับเป็นแม่เดียวบ่
แม่เดียว
แม่เดียวเนาะ
แม่น
275เขาเนาะ
ครับแม่น
โอเค ขอโทษนะครับ
089
ครับผม
575 9371
9371มาจากไหนพ่อ
มาจากพลพิสัย
โอ้ผมไปใส่ได้บ่เอามันพ่อขอบคุณครับพ่อไม่ตัวครับมื้อนี้
แม่น
เอางัวมา14ตัวไหม
ที่ตัวแหมวันนี้เอาทีละตัวเลยพ่อนี่
แม่น
นี่ล่ะแม่ใหญ่เนี่ย
แม่นี่ว่า82
82
แม่ลูก
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
นี่ลูกตัวที่3
ลูกตัวที่3เป็นโคมบ่
แม่นเป็นโคม
เต็มเลยผมจะบังดูมันด้วย นี่บ่อันนี้โคมนี่เนาะ
แม่นโคมเนี่ย
โคมลูกผูนะครับผม แดงๆเลย
ขายก็ คันแม่นมองขายก็แม่นย้อน8อยู่
ย้อน8อยู่เนาะครับเนาะไต่8อยู่เอา
แม่น ว่า82
ครับ82เอาตัวต่อไปครับว่า
โคมนี่ว่า77
77โคมเนี่ย ตกใจหมดนะครับ 77ลูกผูลูกแม่ครับว่าลูกผูกันบ่
ลูกวัว
ลูกผูกัน
ลูกตัวที่2
7ลูกตัวที่2 77,000เนาะ
แม่น
โอเคได้มีครับผมพอดี
แม่นี่ลูกแม่ราคาเท่ากัน
เอาคือราคาเท่ากันลูกแม่น่ะ
แม่นี่77คือกัน
จะได้เห็นกัน
มันสีบ่แดงคือเขา
อ๋อเนี่ย ลุกขึ้นลูกขึ้นดู อ๋อนะครับ
ยกขึ้นลูก
77นะครับเพิ่นเปิดไว้นะครับ
ยกลุกลุกลุก
โอเคนะครับให้นอนรถนอนรถโอเคยังครับผม อันนี้ก็คือราคาทางการถ้าเป็นลูกแม่นะครับเนาะ
แม่น
ได้ลูกจากตัวแล้วครับ
แม่นี่แม่ใหญ่
แม่ใหญ่เนาะ
ลูกแรก
ลูกแรกเลยบ่นี่โอ้นะครับนี่
ลูกตัวแม่กินนมมันก็อิ่มมันนอน
77,000นะครับลูกเพิ่นก็เป็นตาสร้างนี่เห็นไหม แดงแต่ครับมีบ่
กะขายละทุ่มหนึ่งมันขายละแม่
อ๋อ โอเคครับผมก็คือประมาณนี้เนาะ3คมเนาะ
แม่น
3-4 คมอันตัวน้อยแม่นบ่
ประมาณ14ตัวมันขายแม่นตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้
ได้เหรอ ครับผม
39
อ๋อตัว39ภูบ่ครับ
แยกลูกออกแม่นท้องอยู่ 3 เดือน
อ๋อโอ้ย อันนี้แม่ท้องบ่นี่
ท้อง
ท้อง3 เดือนบ่ประมาณ
แม่น แม่นลูกตัวติดมันแยกออกแล้ว
ราคาเท่าไหร่นะ
ลูกมันใหญ่แล้ว
ราคา
39,000
39,000ขอขอโทษนะครับ
081
ครับผม
049
ครับผม
1694
1694พี่ยังครับ
พอเลิ่น
พอเลื่อนมาไหนครับ
บ้านพ้นสูงอำเภอบ้านดุง
โอ้มันดุงมันนะเอามันพ่อขอบคุณครับผมพี่น้องกะนะครับเป็นบางส่วนนะพี่น้องเด้อนะครับงัวนะครับผม
แม่น
ก็เก็บได้กะนะครับเก็บภาพเก็บรายละเอียดได้กะที่ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับคันมีเวลา นะครับผมเพราะว่าบางทีมาสวยเนี่ยนะครับเศร้าเนี่ยนะครับผมเอามื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับใน รับชมคลิปมั่วจนจบนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ